วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ก่อนอื่นเรามาที่เรื่องของความรักความน่าอิจฉากันก่อนดีกว่า
มาดูออร่าเจ้าสาวก่อนเตยจ้ะซึ่งพวกเรา
ใช่ อย่าทำตาแบบนั้น
ทำไมอ่ะมันดูอิจฉาใช่ปะ
<laughs> มันมีอิจฉาทั้งคู่แหละเออ
ใช่ใช่คือจะบอกเลยว่าออร่าเจ้าสาวนะคะของแพทริเซียกู๊ดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เปล่งปลั่งมากๆเพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วนะคะแฟนของเขานั่นก็คือคุณโน้ตวิเศษค่ะได้ขอแต่งงานไปที่ประเทศอังกฤษ เป็นยังไงนะอิจฉา
ต้องบอกว่าโมเมนต์นั้นคุณผู้ชมค่ะภาพต่างๆถูกปล่อยออกมาแล้วทุกคนก็ฮือฮามากๆเลยคือปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเราเองก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆเลยจริงๆเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยคบกันมาเกือบสามปี
ค่ะ
แต่สิ่งที่อึ้งเนี่ยเขาบอกว่าแพทริเซียเป็นผู้หญิงที่สยบเสือได้เสือที่ว่าก็คือคุณโน้ตวิเศษเนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่าสยบจากเสือให้กลายเป็นแมวเลยนะ
โอ้โห ค่ะ ก็ก่อนหน้านี้เขามีข่าวจำได้ใช่ไหมจริงๆแล้วเขาก็เคยคบกับซุปตาหลายคนอยู่ไม่ว่าจะพี่อ่ำพัชราภาคุณปูปยาอะไรแบบนี้แล้วก็ตอนนั้นก็คือเป็นข่าวเลยว่าเป็นแบบคาสโนวาอะไรแบบนี้นะคะแต่พอแพทริเซียหลายคนมาบอกว่าเฮ้ยเธอสยบเสือให้เป็นแมวได้เราก็ต้องถามแพทริเซียกันหน่อยว่าเธอว่ายังไงบ้างจ๋า
อ่าใช่
จริงๆอ่ะเขาไม่ได้เป็นเสืออย่างที่เห็นในข่าวนะหนูรู้สึกว่าตัวจริงเขาแบบมีมุมน่ารักน่ารักเยอะแต่แค่อาจจะด้วยหลายๆอย่างที่ผ่านมาเราไม่ได้เห็นมุมต่างๆของเขาในสื่อมุ้งมิ้งจริงๆนางมี moment แบบแบ๊วๆของนางเยอะ
คุณโน้ตเขาบอกไหมคะว่าทำไมถึงทำไมถึงเขาเขาอยากจะแต่งแล้วต้องตัดสินใจแล้วว่าเป็นเวลานาน
คือเขาก็บอกหนูว่าเขารู้สึกว่าถ้าไม่ได้ขอปีนี้อีก สองสาม ปีเราก็คงยังคบกันอยู่เขาก็เลยรู้สึกว่าเขา happy แล้วทุกอย่างลงตัวที่เราเพิ่งเริ่มทำก็คือเริ่มดูสถานที่ค่ะแต่ว่าวันอะไรต่างๆยังไม่ลงตัวปีหน้าแน่ๆแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบสิ้นปีหรืออะไรชีวิตคู่มันยังมีอะไรที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ผ่านอุปสรรคไปอีกมากมายเพราะฉะนั้นหนูก็รู้สึกว่าอะถ้าเขารู้สึกมั่นใจในตัวหนูหนูก็พร้อม
เฮ้ยทำไมพี่พี่รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะ
พี่เดีย เออแต่สิ่งที่สนใจคืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไร
ทำไมเขาวิ้งขนาดเนี้ยคือผิวเขาดีคือหรือเขาแค่สวยหรือเขามีความรักหรือว่าออร่าเจ้าสาวจับหรือว่ายังไง
เอ้า คือเขาสวยนะอันนั้นอ่ะใช่อยู่แล้วแต่ออร่าเจ้าสาวกับออร่าความสุขอะหนู
เออ
มันก็จะเปล่งปลั่งออกมาทำให้เรารู้สึกได้ว่าเออคนนี้เขามีความรักแล้วเขาดูสดใส
เออยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะที่สำคัญคือครอบครัวของคุณโน้ตเนี่ยเขาก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอเก็บภาพคือไม่รู้เมื่อไหร่แหละเก็บภาพบรรยากาศในงานแต่งงานนะคะว่าจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนเพราะว่าระดับครอบครัวนี้แล้ว
ใช่ไหม ค่ะ รังสีสิงห์พิพัฒน์นะ
หมื่นล้านโอ้โหไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนยังไงพวกเราวันบันเทิงขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เออ ใช่แล้วค่ะ